มีหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าหอมบั่วเลยหนึ่งกิโลจะปลูกได้เท่าไหร่มีกี่ต้นนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูครับ อันดับแรกนะผมจะเอามาชั่งนะครับผมตัวนี้คือพันธุ์หอมบั่วเลยนั่นเองครับผมนี่ฮะผมจะชั่งให้ดูว่าหนึ่งกิโลนะครับ เราตัดแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนี่นะครับผม จัดไปครับหนึ่งกิโลครับผมหอมบั่วเลยสวยๆครับ หอมบั่วเลยเป็นอะไรที่น่าปลูกมากนะครับผมปลูกได้ทุกฤดูกาลนะครับผมหน้าร้อนนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเอาอะไรพรางแสงครับเพราะชอบแดดทั้งวันครับทนได้ครับผม ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้หลายปีเลยครับผมถ้าเราดูแลดีก็ได้ตลอดชีวิตคนเลยก็ว่าได้นะครับขยายปลูกไปเรื่อยๆครับ มาดูครับผมก่อนที่จะทำการปลูกนะครับเราต้องตัดรากตัดใบครับผม ตัดรากตัดใบนะครับแต่ถ้าในช่วงหน้าฝนนะครับใบเราไม่ต้องตัดก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ค่อยร้อนนะครับมันได้รับความชื้นก็ปลูกได้เลยครับท่านผู้ชมตัดแต่รากนะครับ นี่ฮะ มาดูครับผมหนึ่งกิโลนะครับตัดรากตัดใบแล้วจะเหลือน้ำหนักเท่าไหร่มาชมกันนะครับผมก็ อ่ามันอยู่ที่การตัดด้วยนะครับบางคนตัดสั้นๆน้ำหนักก็จะหายไปเยอะนะครับ เนาะก็อันนี้ผมจะตัดแล้วก็จะเอาไปปลูกเลยครับผม ความยาวก็ประมาณคืบกว่าๆนะครับ มาครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูครับ หลังจากที่เราตัดใบแล้วนะครับ น้ำหนักจะหายไปเท่าไหร่นะครับ มาดูครับนี่เหลือแปดขีดกว่าๆเกือบเก้าขีดนะครับผม หายไปประมาณหนึ่งขีดกว่านะครับถ้าตัดใบความยาวประมาณคืบกว่าๆตัวนี้นะครับผมจะน้ำหนักจะหายไปประมาณ หนึ่งขีดกว่าๆนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูนะครับการแบ่งกอนะครับ ก่อนที่จะทำการปลูกเราต้องแบ่งกอนะท่านผู้ชมครับ เนี่ยแบ่งกอแบบนี้ครับผมอันไหนแบ่งได้ก็แบ่งอันไหนแบ่งไม่ได้ก็เก็บไว้ นะครับเพราะว่าถ้าเราแบ่งมามันอ่อนเกินไปอาจจะไม่รอดนั่นเองนะครับผมเนาะเราแยกแต่ตัวไหนที่มันแยกได้นะครับ แบ่งแบ่งกอแบบนี้นะครับผม หนึ่งกิโลบางคนถามว่าสามารถปลูกได้เยอะไหมนะครับถ้าเป็นเข่งตะกร้าเบอร์สิบห้านะครับผม ไม่ใช่ถ้าเป็นเข่งตะกร้านะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับผมอาจจะปลูกได้ประมาณสิบถึงสิบสองตะกร้านั่นเองนะครับผม ในตะกร้าหนึ่งเราจะใส่ประมาณสี่ถึงหกต้นก็ได้นะครับอยู่ที่ความสมบูรณ์ของดินด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูการปลูกในแปลงด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมานับดูว่าได้กี่ต้นนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไว้ตรงนี้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าสิบเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หก สอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ในตัวนี้นะครับมันจะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ พร้อมแล้วเราก็มาปลูกกันเลยนะครับ มาดูครับหนึ่งกิโลนะครับ เราจะปลูกได้พื้นที่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้เราจะปลูกบนแปลงนะครับ ผมบนแปลงในดินเลยครับ ขนาดแปลงก็คือกว้างหนึ่งเมตรยาวประมาณห้าเมตรนะครับผม นี่เราปลูกด้วยระยะปลูกที่ประมาณสิบห้าเซนนะครับผม สิบห้าเซนนะครับ ระยะปลูก โดยการปลูกเราจะใช้ไม้จิ้มเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาต้นมาใส่นะครับ เนี่ยการปลูกหน้าร้อนนะครับ ผมหน้าหนาวเราจะทำการคลุมฟางเพื่ออ่าลดความร้อนต่างๆนะครับ จะทำให้ต้นเราโตสมบูรณ์แข็งแรงแตกกอดีนั่นเองนะครับผม ถ้าหน้าร้อนเนี่ยถ้าเราไม่ห่มฟางนะครับ ดินจะแห้งมากต้นโตช้าโตไม่สวยนั่นเองนะครับ นี่จากนั้นเราทำการปลูกไปเรื่อยๆครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับผม ผมจะลงทั้งหมดห้าแถวนะครับ จะได้อยู่ห้าแถวนะครับ แล้วก็ เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะ มาดูครับหนึ่งกิโลนะครับ เราจะปลูกได้ ขนาดเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของแต่ละคนนะครับผม หนึ่งกิโล แต่ละคนก็ได้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้พันธุ์ที่น้ำหนักมันต้นใหญ่นะครับ เราก็จะได้น้อยนะครับ แต่ถ้าเราใช้พันธุ์ต้นเล็กๆนะครับ เราก็จะได้เยอะนะครับผม ตอนสมัยที่ผมซื้อผมเลือกเอาต้นเล็กๆนะครับ มาปลูกนะครับ เราจะได้ในส่วนของต้นที่เยอะนะครับผม พอเวลาเราปลูกไปต้นก็จะโตสมบูรณ์สวยงามเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของดินแต่ละคนด้วยครับผม เนี่ยจากนั้นเราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้อยู่ประมาณห้าเมตรนะครับ เราจะปลูกได้ประมาณห้าเมตรสำหรับหนึ่งกิโลครับ กว้างหนึ่งเมตร ยาวห้าเมตรนะครับผม เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับ แนะนำให้ปลูกช่วงเย็นนะครับ ต้นจะโตสมบูรณ์ ชุ่มชื้นดีในตอนเช้านะครับผม ประมาณนี้ครับ